สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องมาพ้อครับ หนุ่มเชียงรายไทยอีสานครับพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกยามมื้อเช้าครับ เฮาเดินทาง เฮาสิไปส่งสินค้าพี่น้อง ฝนตกปรอยๆครับหลังจากที่ตกมาโอ้หลายมื้อครับทางเชียงราย ตกมาเป็นสิ 4-5 มื้อแล้วบ่ ถนนหนทางก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จื้นจื้อนะครับ เดินทางอะ ให้ความตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องฟ้าวครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวนี้ก็ฝนตกปรอยๆครับ นี่ก็สิเดินทางไปเชียงของครับพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อเช้า ครับ 8:30 น.นะครับมื้อนี้ ปิดกล้องหน้ารถไปเลยนะครับเว้ามาจากกับพี่กับน้องครับ หลังจากที่เราบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนนะครับมื้อนี้เฮามาพ้อกัน บรรยากาศยามมื้อเช้า เอาเด้อครับเด้อ ฝนตกครับพี่น้องนี่ บ้านพี่น้องตกบ่ครับ เดี๋ยวนี้น้ำอิงน้ำหยังก็น้ำแม่น้ำแม่หยังก็รู้สึกว่าสิ เต็มฝั่งเต็มหยังแล้วล่ะพี่น้อง ให้ระมัดระวังนะครับเด้อ นี่ มื้อนี้มาทักทายกันยามมื้อเช้าครับหลังจากที่เฮา ห่างเหินกันครับ ว้าย ตกแฮงบ่เซาตัวนี้ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฮอดยามมันเนาะเดือนสิงหามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่4สิงหาครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้ามาถ่ายพี่น้องเบิ่งอากาศ ชุ่มชื่นนะครับเย็นสบาย ครับขับรถขับลา เฮากำลังสิเดินทางไปบุญแล้วครับพี่น้อง เดินทางไป เชียงของครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็อยู่บ้านต้านะครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าเห็นอากาศมันดีพี่น้องก็เลยอยากถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะบรรยากาศ มันสดชื่นอีหลีครับพี่น้องนี่ สดชื่นอีหลี ฝนตกครับ บางคนก็สิว่าบางคนก็บ่มัก ฝนตกฝนหยัง เดินทางลำบากครับ ขอให้พี่น้องเดินทางด้วยความปลอดภัยพี่น้อง วันนี้ผมอยากถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าบรรยากาศมันดีครับพี่น้องนี่ สดชื่นครับมีฝนมีหยัง สดชื่น ข้าวนา ก็ถือว่างามเบิดทุกคนแหละครับที่นี่เทศกาลนี้ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บลำไยนะพี่น้อง เก็บลำไย ข้าวเขียวบางคนก็ใส่ปุ๋ยข้าวแล้ว บางคนก็บ่ทันได้ใส่ บางคนก็ เก็บลำไยไปขายครับปีนี้ลำไยก็ราคาดี เกษตรกรก็ ลืมตาอ้าปากได้ครับพี่น้อง ปีนี้ ถือว่า ลำไยปีนี้สามารถซอยเหลือเกษตรกรได้หลายครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นสบายครับ อาจสิลายตาเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมเปิดไอ้ตัวปัดน้ำฝน บ่ปัดก็บ่ได้ บ่เห็นหุง กับบรรยากาศยามมื้อเช้า ทักทายกัน บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ โอ้ย เหลียวไปไสก็มีแฮงหูมีแฮงตาครับ นี่บรรยากาศยามมื้อเช้า ทักทายกัน บ่ว่าผู้ที่เดินทางไปไฮ่ไปนาไปสวน หรือว่าไปทำงานก็เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ เดินทางด้วยความปลอดภัย ถนนฝนตก ถนนอาจจะลื่นแหน่ก็ค่อยไปค่อยมา บางที่บางบ่อนก็มีน้ำขัง น้ำข้างถนนข้างหยังกะเบิ่งดีๆ พี่น้อง บ่ต้องฟ้าวครับ ไปเรื่อยๆ มาทักทายพี่ทักทายน้องครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าของวันที่ 4 สิงหา หลังจากที่เฮาห่างเหินการลงคลิปโดนครับ คนติดตามก็บ่ทันหลายดอกพี่น้อง เพิ่งเริ่มเฮ็ด บางครั้งก็มีเวลาแหน่ บ่มีเวลาแหน่นะครับ ถามว่าลงคลิปนี่บ่จำเป็นต้องมีเวลาครับ อยากเห็นหยังถ่ายก็ถ่ายไปเลยครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ฝากช่อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ ช่องหนุ่มเชียงรายไทยอีสานนะครับ เป็นหนุ่มเชียงราย แต่ว่าเป็นไทยอีสานครับ พ่อกับแม่ก็ย้ายมาจากทางพุ้นแหละครับ มาจากภาคอีสาน มาตั้งรกราก หรือว่ามาทำมาหากินอยู่แถวจังหวัดเชียงรายนะครับ ของอำเภอเทิงนะครับ ก็เลยได้มาอยู่พี้ ก็เลยได้ใช้ภาษาอีสานเป็นการถ่ายทอดคลิปให้พี่ให้น้องฟังนะครับ ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องหนุ่มเชียงรายไทยอีสานนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าเฮาจะมาพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับ เพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไป มีหยังดีๆ ผมก็สิถ่ายทอดให้พี่น้องฟัง ให้พี่น้องเบิ่ง มาเว้าจากับพี่กับน้อง ทักทายกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ